อ้าว สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง สิงหานะคะ เป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ มื้อนี้นะคะ พี่น้องค่ะ อิหล่านี่ก็เลยสิมาซื้อของไปแบบเซอร์ไพรส์แม่ละกะ ว่าสิไปเซอร์ไพรส์เงินแม่ ว่าสิเซอร์ไพรส์แบบใดเด้อต้องลุ้นต้องรอชมให้จบคลิปเด้อเบิ่งให้จบคลิป เข้าใจบ่มันต้องเบิ่งให้จบคลิปด้วยแล้วถ้าเบิ่งมาจบคลิปนะเจอกันแท้ไปกับพี่น้องอันดับแรกเขาก็ต้องไปกดเงินก่อนค่ะที่เขาจะเซอร์ไพรส์แม่นะคะจักบาทบ่จักบาทกับบ่ฟ้าบอกกับตอนนี้เพราะว่าอหย่างหูบ่เซอร์ไพรส์ถ้าสิมาเซอร์ไพรส์บ่ค่ะอืมไปเลยค่ะ พี่น้องค่ะเขาก็สิมากดเงินก่อนนะคะ
ตื้อ
พี่น้องตอนนี้เขาก็รอน้องเข้าห้องน้ำอยู่ตอนนี้มาฮอดบิ๊กซีแล้วเขาก็สิมายั่วผู้บ่าวบิ๊กซีนะคะมาหาผัวอยู่บิ๊กซีจักแป๊บหนึ่งอืมเป็นจะได้จักคนสองคนบ่คือเงียบแท้บุนี่แม่กินอันกาแฟซองเขียวหรือซองแดงเบอร์ดี้บ่อีพ่อก็คือกันบ่โอเคค่ะแค่นี้ละค่ะแม่จ้าพี่น้องตอนนี้เขาก็ซื้อของแล้วแล้วเขาเสียของนี่ไปไหว้แม่กับยายนะคะกับพ่อนะคะมื้อนี้เป็นไหว้เป็นมื้อนี้มื้อนี้เป็นวันแม่แต่ว่าสำหรับไอ้ก็ต้องเป็นการแบบว่าไหว้พ่งไหว้พ่อพ่อบางสิแม่วันพ่อกับไหว้แม่พ่อบางสิแม่จังซี่แหละเนาะคันเฮามีลูกเนี่ยเฮาก็สิให้ลูกเฮาเฮ็ดจังซี่เด้เข้าใจบ่บังเอิญว่าตอนนี้เฮาทันได้มีผัวไงเฮ้ยไปละมีอยู่ผัวแถวนี้มาตามมาเขาได้ดอกไฟแล้ว
ดอกไม้
งามบ่
สวยมาก
สวยบ่
สวยมากค่ะ
แต่ว่าอันพ่อค้าเขียงหมูก็รอเขานะสู
พิกัดไหนคะ
ช่วงยังพ่อค้าเขียงหมูรอแห้งเด้อ ไปพี่น้องค่ะ ตอนนี้เขากะซื้อของครบเรียบร้อยเบิดทุกอันทุกแนวแล้วเขากะสิกลับไป
กลับบ้าน
กลับไปเซอร์ไพรส์คุณแม่เลยนะคะ
เซอร์ไพรส์คุณแม่ค่ะ
แมนค่ะ ขอเวลาขับรถสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่ามื้อแรกเขาก็สิกินนี่ โอ้
เอสจีกรี
พี่ลีเดเนาะเดี๋ยวเจอกันค่ะ ติดตามเด้อพี่น้องตอนนี้เขากะฮอดเฮือนแล้วนะคะเขากะสิเอ็ดพิธีแบบว่าเออไหว้คุณแม่นะคะว่ามันเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ จริง ๆ แล้วนะไหว้ทุกมื้อนะคุณแม่น่ะนะแต่ตอนนี้คุณยายก็กินข้าวอยู่แม่กินข้าวกับหยังเร็วๆแซ่บบ่ เดี๋ยว
หอมหมูลามมากินให้แซ่บ
เก็บนะ แซ่บบ่
แซ่บค่ะ
<laughs> มาค่ะพี่น้องถึงเวลาแบบต้องไหว้พ่อแม่ละแม่มานั่งพี่ มานั่งเลยค่ะ
ไปไปนั่ง
ออกมาจากบริการ ไม่ต้องเฮ็ดไป มา มานั่งนั่งนี่
เออกระพอง
เอามาไหมเนี่ยจอย
แม่มานั่งพี่
มันสิเห็นหงอยู่บ่
บ่แม่มานั่งพี่
มันสิเห็นหงอยู่บ่
ว่าบายแม่ก็บอกกับมันแม่จอยซะก่อนจังหวะจังแม่ก็พอ
เออบ่ไหว้พร้อมกันเลยจังไงเนาะ
จ้ะ
ถือว่าบ่
ใช่
บอกเจ้านางใส่ค่ะพี่แม่แล้วนางโต
เออนั่งใส่กันแล้ว
เจ้านางมีมานางใต้ตีนข่อยโอ้นางใต้
ว้ายนั่งเตะตีนซะเลย
ข่อย
ลาเด้อ
ถือกล่อง
บ่ยอมเด้อ
ครอบครัวสุขสันต์
นี่พอนั่งพี่กัน ได้เอาไหนมา
นั่งใส่กันแล้ว
เอาน้ำฉันใส่บู
ข้าวไร
มาอันนี้ไหว้
ได้เป็นผู้ให้พร
อันนี้เป็นอันนี้ไหว้พ่อพ่อกับแม่กันเด้อ
อืม
อันจังจังหวะเป็นจอยอันนี้ไหว้พ่อกับแม่ อ่ะวันแม่ปีนี้ก็ขอให้แม่แบบสุขภาพแข็งแรงด้วยคอยพ่อกับแม่แบบ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่เป็นลมโพลมไส้ของลูกของหลานแบบนี้ตลอดไปเด้อ
อ่าบักหลา
เราอย่างดอกเขินเฮ
งานลางไหลเขาขึ้นขึ้นน้ำที่ทาหลากหลากอะ งานรีวิวก็ให้ลางไหลขึ้นน้ำที่ทาให้งานหลายๆเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง คุณยาย
มีอันความสุขความเจริญ
มีความสุขความเจริญ
ให้รุ่งเรืองสร้างเพียงตีนให้เป็นเพียงหัว เออให้มีความสุขความเจริญก้าวหน้า
ใช่ไหม
ให้มันความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้ห่างหนี
ใช่ไหม อันนี้ก็ล้าง
แม่ล้างตีนพอมาล้างตีนยาย
มองกับเวลา
บ่ล้างเลย
ล้างโลดมันจะล้างแล้วก็กราบโลด
แม่เสียหอย
สามตีนเลย
จ้า
มีอะไรเอ้ย ให้มีกรรมมีเวรให้มีแต่ความสุขความเจริญ
บ่ให้มีกรรมมีเวรต่อไป
มีแต่ความสุขความเจริญ
ไปพ่อ
เออ ล้างบ่
ล้างเลยล้างพ่อ ไอพ่อกับสุขภาพแข็งแรงเด้อ
แข็ง
อะไรบ่ถือกระด้าโลดที
ลาบ่เป็นเลย
อะไรบ่ถือกระด้าโลด
ไปนี่ใครในห้าง
พ่อใส่หัว
แม่โอ้ย
เออให้อยู่ดีมีแรง ให้ร่ำให้รวยให้มันให้ยืนมีความสุขความเจริญหกสิบปีบ่ว่าเฒ่าเก้าสิบปีบ่ว่าหลายกับปลายร้อยไปพุ่นละอันนี้ว่าเอ้ยให้มันจะยืน
ลุงดีทำไมไม่พูด
ให้จะสกายให้กาย
ได้เปล่าแล้ว
มี
มาบัดนี้แม่
ไปจอยแบบนี้
ไหวอีแม่ก่อน
แม่จอยจะของ
ไป
จอยแล้วจะ
เอาแม่กับสุขภาพบ่ยังเข้ามาอีกก็ได้ อ่ะขอให้อีแม่สุขภาพแข็งแรงเด้อ
เงี้ยเอาทีหลัง
หึ
ปีนี้ก็บ่ได้ไหว้อีพ่อดอก
สาธุ มีความสุขความเจริญเด้อลูกเอ้ยเออมีความสุขความเจริญนอนหลับไปให้จะได้เงินหมื่นนอนตื่นให้จะได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้คำคาลานยามเมื่อออกจากบ้านให้มีหมู่เสนาให้แห่น้ำนาให้จะมีขุนขาเสนาได้ภายเงินคำไหลหลังเขามาหาเจ้าบ่ขาดสายให้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าสร้างเพียงตีนให้เจ้าขึ้นเพียงหัวเด้อลูกเอ้ยหลังไหลมาเด้อเงินคำมาหาลูกหลานผู้ขาให้อยู่ดีมีแฮงคุณพระคุณเจ้าจงรักษาษาคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสกลโลกนี้กับมา
สิให้
โอ้ย
รักสมรักษาหลานผู้ขาเด้อมันยืนมันยืนเด้อลูกเอ้ย
ผู้ปีมาแล้ว
อันไหน
อีพ่อมาแล้วผมอยู่หมู่
เออ
เด้ บ่เคยมาเที่ยก็มา
เออ
ไปพ่อบ่ไปเบิ่งกันนะถ่ายไปเบิ่งกันนะ
แง่
แง่อีพ่อ
แง่ อันมันคือมากกว่านี้แต่ก่อนอยู่ในพวก
ห่วย
พี่น้อง
มาหาอีแม่แล้วครับ
พี่น้อง
เออ
เหตุที่แบบ
เนี่ย
แง่บ่เคยมามาจักเทื่อกับมาเบิ่งดูล่ะ
โอ้
เอาเบิ่งดูล่ะเอาอีหลีติดมุ้งเลย
เอานอน ลง
ให้จังได๋ให้
พ่อ
บ่บ่ไปเลย
เรานอนเลย
ห้องออกมา
ถ้าเป็นอีพ่ออีหลีนะ
ปากลงลูก
วิสิให้
โอ้
สิให้อีหลีเด้
คือคือบ่แลนหนีวะ
อ่ะ
อืม
พี่น้องทุกปีแบบว่ามันมันได้ไหวแล้วเนี่ย
อ่ะเอาเอานี่ไปไหว้
แต่ปีนี้บ่ได้ไหว
อ่ะอันนี้ไปไหว้เพิ่น
โอ้
ปีนี้
ลบบ่บ่บ่แลนหนีเลยเนี่ย
ปีนี้ตาบ่ได้ตา
เออเอาหลานเพิ่นว่าปีนี้บ่ได้ไหว้อีพ่อเพิ่นว่าเอานี่ไปให้มัน
โอ้โอ้เคยเห็นแต่โดน
เฮ็ดเท่าปานใด
เคยเห็นแต่มือสามมือพุ่นอยู่ในพวก
บ่
วันนี้ถ้าก็มือไหวถ้าก็เห็นตัวนี้
บัดมือไหว้แล้วแม่ก็มาก่อนเนาะ
อุ้ย อุ้ยบ่แลนหนีเลยวะ
ถ้าเป็นอีพ่ออีหลีเด้อไอ้บ่ได้ ปีนี้ไอ้
ว่านะ
ก็ได้ไหวแบบนี้ละบ่ได้ยินเสียงอีพ่อแล้ว
โอ้เนี่ย
ก็ขอให้
ไปร้านไปร้านอยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อ
พ่อ เป็นกำลังใจให้ไอ้มีแฮงนะพ่อ
โอ้เราบ่หนีเลย ไม่แง่เราบ่หนีเลย
บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องค่ะเดี๋ยวเบิ่ง
โอ้
แล้วมาติดอยู่นี่เลย
เราพวงมาลัยไกลๆนะไป
นี่
พอแล้วเราเราเราอยู่เรานอนเลย
ไอ้งานนี่
ย่าน
ไอ้แม่เก็บไว้
พี่อันดอกไม้พี่แม่เจ้าขึ้นบ้านค่ะ
ได้ จับไป ยากไปไกลๆนะยาย
ใส่ไหน
เอาเอาเอาดอกไม้ไปไกลๆนะมันแล่
อยู่ใส่
เดี๋ยวดอกไม้ไกลๆแม่
แล่ลง เห็นบ่แง่
จะได้มุ่งแม่แม่
อยู่ละวางใด
แง่เทิง
เออคอยอยู่
นี่
เทิงเทิงหัวเจ้า
จี้
นี่
โอ้
ที่อยู่เทิงหัวเจ้า
พี่บอก
จี้เงี้ยจอยบางแน่
โอ้ โอ้
โอ้
เฒ่าเอ้ยมาหาลูกหาหลานให้ลูกหลานคุ้มครอง
โอ้
ดีนางลงดี
ลูกหลานเด้อเฒ่าเอ้ยนี่เด้อพวงมาลัย
เอา เอาพวงมาลัยไปไกลๆนะ
เออ อ่ะพวงมาลัยเจ้าคล้องเอา
โอ้เดี๋ยวบ่หนีอีหลี
อะ
เออ
เฮ้ย
เอา
ว่าหนีอีหลี
อันนี้เด้อของเจ้าเด้อเออไป
เอาแล้วรู้จักแล้ว
อันนี้หลานก็สมมาและละอันนี้อันวันพ่อวันแม่เด้อันนี้
โอ้เป็นยังไง
มา
ว่าหนี
มารักษาสมรักษาลูกหลาน
มารักสมรักษาตัว
มาบ่ตัวอะไรมา
เออ อันนี้ก็เอาอันนี้พวงมาลัยเพิ่นเอาให้เพิ่นเลยเพิ่นก็เล่นขึ้นไปหัน
เอาบ่
อ่ะของเอา
มาเนี่ยเอาพอ
อันนี้ล่ะ
เออไป
เออเอา
เออเอาอันนี้ได้
ไปไป
โอ้
แล้ว
เอาโทโท
เออได้แล้ว
เออโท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 
ไปยัง
คุณ
มามา
ผู้ร้านก็ให้จะให้ยังนะเพิ่นมา มันละปืนเอา
คิดฮอด
คุยนั่นแหละว่า
เออพลังปืน
วันไหนวัน
ให้ออกมาออกมาเพิ่นรับก็ออกมาเนาะ
อืมโอ้บอก
เออ
ออกมา อะไรแม่เอานะลง อันเอานั่นหาไปตูมาอยู่
ให้อยู่ดีมีแฮง
เอาอย่างก่อน
ไปตู
บ่บ่ได้เอามา ก็ไปเล่มเอาข้างๆเงื่อนนั่นพอได้ใส่อยู่
ฮะ
พี่น้องค่ะ
เออนะ
ตัวมันไก่
ฮะ
ไปเล่นสามมือ
นี่ที่หายไปจะดีใจค่ะ เมื่อกี้เห็นแบบ
อีแม่เราถือ
แม่นะคะจังใดก็ต้องแม่นอยู่แล้ว
อ่ะเอาตีนอีแม่ล้างตีนแม่
ไป แม่นี่
เราอยู่หันหลัง
แต่ว่า
หันเด้
ขอแม่สุขภาพแข็งแรงเด้อ
สามมือนี่เลย
เออ
ตอนตอนจะไปลากกล้วยแล้ว
ให้ไม้เด้อ
ตอนนี้ไปลากกล้วยแล้ว
อย่ามาใกล้ห่าง
ไป
ยัดออก
ให้เที่ยงให้
ถ่ายรูปอยู่
เอา
ให้เที่ยงให้ไม้อันขาวคือไข่ปอกเด้อลูกเอ้ยล้างตีนล้างอันนี้ให้พ่อให้แม่เฒ่าตายายล่ะกะให้พ่อให้แม่ล่ะกะให้เที่ยง คือไข่เด้อหน้าตาก็ได้ลูกเอ้ยว่า มันยืนเด้อคำเอ้ยโอ้ยพอแล้วลูกเอ้ยบุญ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 หลาย เออ วิตโวิโศกวิโรควิภัย
อันนี้เป็นน้องสาวไอนะคะ เป็นเป็นน้องสาวไอนะคะน้องโบค่ะ เป็นมือกล้องนะคะ นี่แหละคุณถามหามือกล้องลายค่ะ คนนี้แหละค่ะ เป็นมือกล้อง
มีความสุขความเจริญ
เป็นน้องสาวไอเองนะคะน้องโบ
ตื่นได้เงินแสนเหรียญมือไปให้ได้คำคารา
ค่ะ
ย่ำมือใหญ่จากบ้านให้มีหมูเสนาแห่แห่น้ำนาจะมีคุ้มค่าเสนาได้ภัยเงินคำไหลลังเขา
อันนี้เป็นน้องนะคะ หันไปทางคุณ สวย
ถ่ายรูปก่อนจะ ถ่ายรูปก่อนจะกินขนม
ใส่บอกนะสุขภาพแข็งแรงด้วยเปล่าดู
จ้า
พี่น้องคะเฮามาเริ่มเซอร์ไพรส์คุณแม่กันเลยค่ะ พี่น้องค่ะมาเริ่มเซอร์ไพรส์กันเลยค่ะ เนี่ย ไอสิเอาเงิน หมื่นหนึ่งไว้ในติปเข่านะคะ พี่น้องค่ะ มาค่ะ เริ่มแผน แผนก็คือแบบ แผนก็คืออะอะแบบแผนก็คือแบบว่า เออก็สิกินข้าวนั่งกินข้าวกับแม่ก่อนตั้งกล้องไว้จังซี่เนาะแล้วที่นี่ อัน ก็บอกว่าโอ๊ยจุกโทรเอิ้นรถโรงพยาบาลมาบ่ไหวละการแสดงไอแลนด์น่ะก็บ่เก่งเท่าใดดอก แต่กะ พอได้ ฝากเป็นกำลังใจเลยเด้อค่ะสิสำเร็จบ่ถ้าสำเร็จก็คือสำเร็จบ่สำเร็จก็คือบ่สำเร็จแค่นั้นแหละค่ะ แต่ว่าเราก็ตั้งใจเด้พี่น้อง ไปค่ะ
อะไร จำได้ตัวใหม่ด้วยเฉพาะได้หรอจะซิมได้หรอ
อันนี้ก่อน
อันนี้ตัวใหม่ด้วยเฉพาะ จะซิมผสม สมเปรี้ยว ได้ผสมจัด ได้ผสมจัด สมจัด ไม่เหมือน
อยากกินข้าว
หืม
พ่อกินข้าวเหนียวบ่
เดี๋ยวหากิน
บ่
จ้าเขามาบ่ทำสิบเบิดเขามา เพื่อจัดการสิบเบิด
โอ๊ย
เออ มันกินข้าวท้องมันกินน้ำ เออ มันกินข้าวท้องมันกินน้ำ
เจ็บท้องแล้วนี่
อืม
ว่า
อย่ามานี่เด้อ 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 แค่มา
แม่อันจกข้าวเหนียวแม่เลย จกเลิกๆเลยเอาเอามาหลายๆ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่
อยากข้าวเหนียว
จกมาอีกเลย มาแล้วจกมาเลย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวที่
ที่พ่อจกมาเลิกๆเลย พ่อพ่อจกเอาเอาเลิกๆเลย
มันฮ้อนฮ้อน ฮ้อน
เอาแต่ไต่ดีกว่ามันจะห่อน
เดี๋ยว
เอาแต่ไต่
ใส่แล้ว
เอาแต่ไต่เลยอ่ะ
เออใส่ ใส่คือแล้วนี่เขาจะทิ้งไว้ใส่
ตกใจ เป็นไง
เออ
บอกว่าเป็นรู้สึกจังได
รู้สึกดีใจค่ะ
เป็นไงคือจังอัน วันแม่ปีนี้รู้สึกตื่นเต้นแบบเออลูกเป็นอย่าง
ตื่นเต้น
แม่ที่จริงแม่เสือบอไอซิโทรรถโรงพยาบาลมาเลยดิ
อืม
เพื่อความเงียบเนียน อีหลีเดีย
ไปจอยเลย
ไอ้ไอ้ไม่เอามีอยู่
บอก ไปกับเจ้าไหนล่าไป
พอเมื่อกี้เป็นไง ฮะ นี่กับข้าววันนี้นะคะ ข้าววันนี้
เนี่ยตกใจมันเลยจนสั่น
แม่ตกใจบ่
นี่สั่นบ่ทันเช้าอยู่ ไม่เห็นเห็นซื่อ
แม่ สั่นบ่
สั่นตกใจ ตกใจแฮง สั่นบ่ทันเช้าอยู่นี่
อันนี้เป็นการเซอร์ไพรส์วันแม่ปีนี้นะคะ หนึ่งหมื่นบาทพอใจบ่
พอใจอยู่
แม่ถ้าเลยเศร้าตื่นเต้นนะ
เออพอดีเรานาฉีดเข่าเล่าของยามันจะได้เป็นโรงพยาบาล
พอใจบ่
นี่มาแต่งนี้ก่อน
โอ้ยขันเป็นยัง
มันไม่ได้
แม่เขามาในเฮือน
ไปหำเว้ย ให้บาทด้วยหำเว้ย
อ่ะอันนี้แม่
ห้าร้อยล้านเท่าไหร่นะ
เอาไปใส่เด้อ
เออเอ้ยมีความสุขความเจริญลูกเอ้ยจะหน้าก้าวหน้าก้าวหน้าช่วยสู้อันเฮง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 
สาธุ
เฮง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 โชคดีโชคดีโชคดีก็ตกใจจังว่าลุกขึ้นมานั่นแหละ
เมื่อกี้แม่ตกใจบ่มึมึก <laughs> แนบเนียนไง พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็นี่แหละค่ะมาเซอร์ไพรส์แม่ให้แบบตกใจเล่นๆนิดนึงแต่ว่าบ่เล่นนะเมื่อกี้นั้นดูแต่ละคนก็น่าเรื่อง <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พ่อกับแม่และก็ยายนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะอยู่กับอิหล่าไปโดนๆเด้อค่ะเด้อ
อืม กันล่ะ ให้หลาหมานงานหมานเงินหมานคำอยู่คือกันเด้
สาธุ
อร่ำรวยร่ำรวย
เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็หิวข้าวแห้งเพราะเมื่อกี้เล่นละครกับเรื่องใหญ่แห้งอยู่
โอ้ย
<laughs> สำหรับ
แม่ก็จะ
สำหรับมื้อนี้
แม่ก็ขึ้นมาเป็นยังไงลูกกูเป็นยังไง
<laughs> ยายยายก็ตกใจว่ายายเด้อ ออกมานะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางนะคะบ่ว่าสิเป็น Facebook Instagram นะคะแล้วก็ ฝากกด Subscribe ให้หลานนำด้วยค่ะฝากกดติดตามค่ะและอย่าลืมค่ะกดไลค์ เพจแล้วต้องไปกดไลค์ Facebook นำนะคะ จังสิได้ติดตามกันทุกช่องทางนะคะค่ะหลักๆเลยกะเจอกันที่ TikTok อยู่แล้ว TikTok เขาเจอกันหลายอยู่แล้วนะคะพี่น้อง สำหรับตอนนี้ก็ขอไปกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ Happy Ending นะคะ